สวัสดีพี่น้องโอ้ ออกมาซื้อกับข้าวหนาวค่ะ วันนี้อากาศเย็นมากนะคะ ดูดินี่ ซื้อของกันหนัก เดินดูแก๊สนะพี่น้องเพราะว่า market เขาก็จะหยุด อาทิตย์สุดท้ายแล้วค่ะ ตอนนี้ประมาณก็5 โมงเย็น นะคนก็ยังเดินเยอะอยู่นะคะ เอออยู่ในเมือง ตรงเนี้ยเขาก็จะมีการสไลด์นะคะไฟให้ดู เป็นรูปนั่นรูปนี่นะ story ตอนกลางคืนประมาณ6 โมงเขาจะเปิดทุก ทุก15 นาที นะ แต่ป้าดูทุกปีแล้ว โอ้โหตะวันส่องแสงสวยจังเลย โอ้โห อะไรเนี่ยปลา เขาย่างปลาดูสิอื้อหือ ลนควัน ว้าว <laughs> ลนควัน น่ากินเนาะ สลัม ย่างสดๆเลยค่ะ สดๆเออ เสียดายที่ไปเที่ยวเลเว่นนะพี่น้อง เขาปิดค่ะร้านเลยไม่ได้ดูเลย เสียความรู้สึก โอ้ยอย่างนั้นจะได้พาหลานมาดู ของเล่นนะ ในเมืองนี่มันใหญ่ แต่มันมีแต่ผู้ใหญ่นะคะ เด็กไม่ค่อยมี พอดีอะปีหน้าเขาโตจะได้มาดูค่ะ เห็นไหมคะ อ๋อมาอีกฝั่งหนึ่งมันใหญ่ค่ะ มันกว้าง ขี้เกียจเดินทุกปีแล้ว โอ้รถเราเอง เนี่ยรถเรารถเรา จอดในนี่แหละ <laughs> แล้วปีนี้มีชิงช้าเปล่า เออ มีชิงช้าอยู่จ้านู่นน่ะ ทางนี้จะเป็นร้านอาหารรีสอร์ทสำหรับ tourist แถวนี้แพงมาก มีแต่นักธุรกิจ ย่านคนรวย มันมีหลายที่นะคะ ตรงนี้เป็นตรงที่เป็น market แก๊ส ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะพี่น้อง โอปลา พาชมพาชม รู้สึกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายหรือเปล่านะคะ อาทิตย์สุดท้าย อุ๊บ ฝรั่งเขาไม่ชอบนะคะพี่น้อง เดี๋ยวโดนกล้อง โดนเขาเอามาหาตัวเองดีกว่า เพื่อจะไม่โดนด่า อือหือ อุ้ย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  โอ้ หลบกล้องกันเป็นแถวเลยค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะเพราะว่าเด็กขายนะคะ แถวเนี้ยเขา พรมแดนจ้าอีฉันเดินพรมแดนนะคะ อือหือ ผ้าพันคอ กลางคืนไฟสวยก็ หนักก็หนักค่ะพี่น้อง หนักก็หนัก มันเห็นก็อะไรมันเหมือนเดิมนะคะ ของกินป้าก็ไม่นิยมที่จะกินของ ฝรั่ง นะคะพี่น้องค่ะ คนเขาเก็บไปแล้วก็มี ก็ยังเหลืออยู่ก็ยังมี รู้สึกว่าอาทิตย์นี้สุดท้ายแน่ๆเลยค่ะหนาวนะวันนี้หนาวค่ะหนาวเยือกๆเย็นเลยอู้ยอันเนี้ย พวกเกี่ยวกับพวกไม้พวกเครื่องประดับ คกเคิกทำด้วยมือฝีมือ handmade
Ah, c'est Liège. 30 et patinoire jusqu'au 4.
เหล้าเบียร์ เหล้าเบียร์ โอ้โหนี่กิน หอยหอยหอย
De Bruxelles et gaufres de Liège.
ลูกบอลเนี่ยเขานิยมกินกัน ของหวานฝรั่ง
Les hamburgers, c'est quand même.
มันยังไม่มืดพี่น้องเพิ่ง5 โมงเย็นเอง อื้อหือ พูดอะสนุปปี้ ของกับแกล้มพี่น้อง แพงจังเลย มันเป็นพวกอาหารที่ สำหรับกินอุ้ยหอม อืมสุด อืม หอมหอมหอมไส้กรอก
Bacon, patate, fromage, crème, et celle-ci c'est la végétarienne avec des champignons et tout.
หอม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 ไส้กรอก
On a des saucisses, on a de l'aligot aussi. C'est des
อืมอืม
pommes de terre.
ชิงช้าสวรรค์ เพื่อนจะมาด้วยก็ไม่สบาย เอ๊บ โอ้กลิ่นหอม กลิ่นหอมมาก แต่ไปกินไก่ดีกว่า ซื้อแล้วไม่กินแล้วเสียดายตังค์ อืมอืมอืม ที่นั่งดื่ม ซินเตอร์คลอส ซินเตอร์คลอส
Peur du Grinch, maman.
เสร็จแล้วเขาไปไป หันหลังไปดูชิงช้าสวรรค์ โอ้ลาลา